คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า ผู้ที่ร่ำรวยมีเงินทองมากมาย ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่เขาต้องการ เขารู้ความลับอะไรบางอย่าง ที่คุณเองยังไม่รู้ คนบางคนมีความเป็นอยู่ที่หลายคนได้แต่ฝันถึง มีบ้านหลังใหญ่ มีรถยนต์คันหรู มีเงินเก็บในธนาคารมากมาย การงานเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด แต่คนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ ทำไมไม่ใช่คุณ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณค้นพบคัมภีร์ที่ถูกแอบซ่อนเอาไว้ โดยบันทึกทั้งเรื่องราวและวิธีการทั้งหมด ก้าวสู่การมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลา อยู่ในมือ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องเงิน งาน ครอบครัว จะเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน เตรียมพบกับคำตอบ ได้ที่นี่ โดยการกรอกชื่อ อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ ลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้ครบทุกช่อง และเป็นความจริงเท่านั้น เราจะให้เฉพาะคนที่อยากได้คัมภีร์แห่งความสำเร็จนี้เท่านั้น ฟรี ผู้ที่สร้างรายได้มากมายและประสบความสำเร็จ พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับคุณ คุณจะได้ไม่ต้องสูญเสียเวลา และเงินทองที่หาได้ยาก ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า และความเจ็บปวดจากการลองผิดลองถูก ที่ไม่มีวันจบสิ้นอีกต่อไป ขอให้คุณทำตามคำแนะนำที่ผมบอก โดยการกรอกชื่อ อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ ในช่องสี่เหลี่ยมให้ครบทุกช่อง และเป็นความจริงเท่านั้น นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วพบกันข้างในครับ